The new BMW X สาม ยี่สิบ xDrive M Sport Pro ภายใต้รหัสตัวถัง จี สี่สิบห้า โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวที่ราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard อยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะว่ามีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง ตามมาเลยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่สามารถทำกำลังแรงม้าที่รวมพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็ยังสามารถทำความเร็วนะคะ จาก ศูนย์ถึงร้อย นะคะ ดีขึ้นจากรุ่นเดิมที่ แปด วินาทีเป็น เจ็ดจุดเจ็ด วินาทีค่ะ และสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะทำได้ดีถึง สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ล้ออลอย M ขนาด ยี่สิบ นิ้วลาย double spoke แบบสลับสีนะคะ แล้วก็มีคาลิเปอร์เบรกสีแดงค่ะ รวมทั้งตัวยางนะคะ จะเป็นยางเรเดียลค่ะ ซึ่งยางคู่หน้าแล้วก็คู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันเป็นแบบ mix tire เพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น มีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ ทางด้านแก้มทั้งซ้ายและขวาค่ะ ราวหลังคานะคะ สีดำค่ะ แล้วก็ trim การตกแต่งบริเวณขอบกระจกด้วยวัสดุสีดำเงา Black High Gloss นะคะทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ไฟท้าย แอล อี ดี และฝากระโปรงท้ายรูปแบบใหม่นะคะ จะเห็นได้ว่าที่เปิดฝากระโปรงท้ายแบบ manual นะคะ จะอยู่ทางด้านล่างนี้ค่ะ และเราสามารถที่จะสอดเท้านะคะ เข้าไปใต้กันชนค่ะ เพื่อสั่งการเปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบ contactless นะคะทำให้เราได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลิตรค่ะ แต่ถ้าหากไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถปรับพับเบาะที่นั่งแถวตอนที่สองนะคะ เป็นแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถได้สูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิตรเลยทีเดียวค่ะ มีที่บังสายตานะคะ บริเวณห้องเก็บของด้านท้ายรถค่ะ ที่สามารถดึงนะคะ เข้ามาปิดแล้วก็สามารถที่จะถอดเก็บได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไว้นะคะ ทางด้านล่างค่ะ ของพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถได้ค่ะฝากระโปรงท้ายรถนะคะ สามารถที่จะปรับระดับความสูงได้ที่หน้าจอ Curve Display ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มนะคะ ที่สามารถกดปิดฝากระโปรงท้ายได้ค่ะ หรือว่าเราจะสั่งการเปิดแล้วก็ปิดฝากระโปรงท้ายรถจากกุญแจรีโมทจากภายนอกรถเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ และเมื่อเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ บริเวณด้านท้ายรถขึ้นมาค่ะ จะเห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็จะมีช่องที่จะเติมสาร AdBlue ค่ะ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยบำบัดไอเสียลดควันดำลดมลพิษตามมาตรฐานยูโร หก ด้วยค่ะ เมื่อเปิดประตูบริเวณห้องโดยสารทางตอนหลังขึ้นมานะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีม่านบังสายตานะคะ ที่บริเวณขอบกระจกนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตอนหลังด้วยค่ะ ดีไซน์ช่องแอร์ทางตอนหลังรูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สอง ช่องที่ด้านล่างของช่องแอร์ด้วยค่ะ แล้วก็บริเวณตอนกลางนะคะ ของเบาะที่นั่งทางตอนหลังค่ะ เราสามารถที่จะดึงลงมาเป็นที่เท้าแขนหรือว่าเป็นที่วางแก้วนะคะ หรือว่าเราจะดึงนะคะพับเบาะนะคะ ที่นั่งตอนกลางทั้งชิ้นค่ะ เพื่อให้เราสามารถที่จะเอื้อมมือไปหยิบของด้านท้ายรถได้อย่างสะดวกสบายด้วยค่ะ The new BMW X สาม ยี่สิบ xDrive M Sport Pro จะมีด้วยกัน สี่ สีค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสี Tanzanite Blue ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเบาะภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอีก สาม สีนะคะนี่ก็คือสีขาว Alpine White Solid ค่ะ แล้วก็สีดำนะคะ Black Sapphire Metallic ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสีค่ะคือสีเทา Brooklyn Grey ค่ะ ซึ่งทั้ง สาม สีนั้นจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ Espresso Brown ค่ะ และนี่ก็คือกุญแจของ The new BMW X สาม ยี่สิบ xDrive M Sport Pro ค่ะ เมื่อยืนอยู่ใกล้ๆกับตัวรถ เราสามารถที่จะกดปุ่มนะคะ บริเวณด้านข้างของมือจับรูปแบบใหม่เนี่ยค่ะ เพื่อทำการล็อกรถนะคะ แล้วก็เอื้อมมือเข้าไปค่ะ เพื่อสั่งการปลดล็อกรถขณะที่กุญแจใกล้ๆกับตัวรถนะคะ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการเปิดแล้วก็ปิดตัวรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน by BMW จากมือถือได้ง่าย ๆ ด้วยค่ะ ที่แผงประตูนะคะของห้องโดยสารทางตอนหน้าค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปนะคะเห็นได้ว่าจะมีที่ล็อกรถนะคะ แล้วก็ที่ปลดล็อกรถนะคะ ที่สามารถสัมผัสได้ค่ะ แล้วก็ที่จะเห็นปุ่มทางด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับเปิดปิดนะคะ ปุ่มแอร์ค่ะ แล้วก็สามารถเซตเบาะที่นั่งนะคะ ได้ สอง ที่นั่งเหมือนเดิมค่ะ เบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์สปอร์ตปรับด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็มีระบบจดจำตำแหน่งเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ที่พิเศษขึ้นมานะคะ ก็คือที่ตัวเบาะค่ะจะมีระบบระบายอากาศด้วยนะคะ ที่ตัวเบาะเลยนะคะ แล้วก็จะมี lumbar support ค่ะ ที่คอยปรับรองรับต้นเอวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับโอบเข้า แล้วก็คลายออกบริเวณด้านข้างของตัวเบาะรวมทั้งสามารถที่จะปรับยืดนะคะ รองรับต้นขาได้แบบ manual ด้วยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ ทางด้านล่างของพวงมาลัยค่ะ แล้วก็มีระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go รวมทั้งมี Paddle Shift ด้วยค่ะ มีระบบ Head Up Display นะคะ ที่ตัวรถจะส่งข้อมูลการขับขี่นะคะ อย่างเช่นตัวความเร็วรถนะคะ ไปที่หน้ากระจกรถ เพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ และมีระบบ Driving Assist นะคะ ที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนที่พวงมาลัย Lane Change Warning นะคะ Blind Spot ไฟเตือนทางด้านข้าง แล้วก็ตัว City Based Function ค่ะ Safety Belt นะคะ ดีไซน์ M ทั้งผู้โดยสารทางตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังค่ะ หน้าจอ Curve Display รูปแบบใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System เก้ ก้าจุดศูนย์ ค่ะ ที่รองรับเมนูภาษาไทย แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยค่ะ รวมทั้งหน้าจอนะคะ หลังพวงมาลัยที่เป็นแบบ Light Cockpit Professional นะคะ ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนสี ปรับเปลี่ยนข้อมูลการขับขี่ได้ตามความต้องการด้วยค่ะ คอนโซลด้านบนแบบ Luxury นะคะ ตัดกับอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็มีสีไฟนะคะ Ambient Light ค่ะ ที่ให้เราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนสีนะคะ ได้ถึง สิบห้า สีเลยทีเดียวค่ะ ดีไซน์คอนโซลทางด้านหน้านะคะ มีการปรับเปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ยังคงมี wireless charge ค่ะ ที่ชาร์จไฟแบบไร้สายนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ค่ะ สอง ช่องนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะ อยู่กึ่งกลางระหว่างที่วางแก้วทั้ง สอง จุดด้วยค่ะ ปุ่ม Start Stop นะคะ ที่ด้านบนของคันเกียร์ค่ะ ซึ่งระบบเกียร์อัตโนมัติค่ะ แปด speed นะคะ แบบ Steptronic ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ระบบ Auto Brake Hold นะคะ ช่วยพักเท้าขณะขับขี่ แล้วมาพร้อมกับ My Mode นะคะ ที่สามารถเลือกได้ตามความต้องการค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับนะคะ หน้าจอ Curved Display รวมทั้งจะมีที่ปรับเสียงนะคะ ทางด้านล่างด้วยค่ะ มาพร้อมกับระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลัง แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ และเมื่อเปิดบริเวณตอนกลางที่เท้าแขนขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีช่องจ่ายไฟนะคะ ขนาด สิบสอง โวลต์ค่ะ ที่ให้ผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่สามารถที่จะเสียบชาร์จนะคะ หรือว่าใช้เครื่องอำนวยความสะดวกจากช่องนี้ได้ด้วยค่ะ เพดานหลังคาภายในสี Anthracite นะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม เอส โอ เอส ค่ะ ที่สามารถใช้โทรยามฉุกเฉินได้ด้วยค่ะ และสำหรับหลังคานะคะ จะเป็นหลังคากระจกพาโนรามานะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดรับแสงได้อย่างเดียวนะคะ จะไม่สามารถรับอากาศจากภายนอกได้ค่ะ เราสามารถที่จะกดค้างไว้นะคะ เพื่อให้ตัวผ้าค่ะที่ปิดกั้นกระจกค่ะ เปิดออกไปจนสุดได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าหยุดนะคะ มันก็จะหยุดไปด้วยค่ะ The new BMW X สาม ยี่สิบ xDrive M Sport Pro ภายใต้รหัสตัวถัง จี สี่สิบห้า โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับระบบการขับเคลื่อนอัจฉริยะ สี่ ล้อแบบ xDrive และระบบช่วงล่างแบบ Adaptive ค่ะ สำหรับท่านใดสนใจสามารถโทร ศูนย์ เก้า หก แปด สอง สาม หก สี่ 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 หรือว่าแอดไลน์ปุ้ยสอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมนัดหมายทดลองขับกับปุ้ยนะคะ มาได้ที่เครื่องหมายแอด PUI BMW at ปุ้ย BMW ค่ะ แล้วก็ขอฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok ได้ที่ at BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW ค่ะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่ปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรสเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย